เอา หลายๆ คนกำลังจวดอยู่ ขออนุญาตจวดนะ จวดเด้อพี่น้องเด้อ แก้วแก้วนี้ขอให้ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผม จงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอานะ มีบางอย่างในใจที่ผมยังเล่าให้ใครฟังไม่ได้ แต่ใครหลายๆ คนที่รู้ว่าผมเป็นคนยังไง จะรู้ว่าคนอย่างผมก็คือผม ผมไม่ทิ้งความศรัทธาของทุกท่านที่มีต่อผมแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าคนอย่างผมยืนเคียงข้างประชาชนมาตลอด ยืนเคียงข้างทุกๆ ท่าน แม้กระทั่งบางเรื่องบางราว ผมยืนเคียงข้างชาวบ้าน ยืนเคียงข้างประชาชนทั้งประเทศ ถึงแม้ตนเองต้องโดน เอานะ รักเคารพทุกคนเสมอนะครับ ขอให้ทุกคนที่กำลังจวดอยู่ ขอกำลังทุกคนที่กำลังปาร์ตี้สังสรรค์อยู่นะครับ กุศลที่ผมสร้างมาทั้งปีนี้ และที่ผ่านมาตลอดชีวิตของผม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ หลายๆ ชีวิตที่ผมดูแลนะครับ หลายๆ ชีวิตที่ได้กินข้าวจากเงินส่วนตัวของผม ได้ที่อยู่ที่นอนจากการดูแลของผม ส่วนตัวของผม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข เนี่ย อย่างน้องเขานะครับ มาเดินทางมาค่ำกลางคืน ผมก็หาที่หลับที่นอนให้นะครับ หลายๆ ชีวิตที่ท่านเห็นนะครับ นี่คือเรื่องราวของชีวิต ไม่เจอกับใครไม่รู้หรอกครับ ผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับ เอาจวดพี่น้อง จวดนะ จักแก้ว แก้วนี่ให้ความบอบช้ำของหัวใจ และก็แก้วนี่ขอให้ความยิ่งใหญ่สู่ทุกคนและตัวผมเอง แจ็คถือหน่อย เป็นกำลังใจให้ เอาน้องละ ตามสบาย มีหยังก็บอกอ้าย ครับ มีหยังก็บอกไอ้แจ็คเด้อ บอกไอ้แจ็คแม่บ้าน สาสขัน กาฬสินธุ์เนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้เด้อน้องเด้อ ครับ โอเค โอเค ครับ ขอทุกท่านร่ำรวย โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ